โอเคครับพี่ๆก็สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเปรมรถสวยอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นรถบ้านเข้าใหม่นะครับผมคันนี้ผมไปปิดไฟแนนซ์กับ เจ้าของเดิมเลยนะพาเจ้าของเดิมไปปิดกับบริษัทไฟแนนซ์มานะครับ คันนี้เป็น Isuzu All New Dmax Hi-Lander นะครับ ปี 2014 นะครับ คันนี้จะเป็นตัว 2.5 ตัว Z 2.5 VGS Turbo นะเป็นตัวท็อปเลยนะครับผม ไฟหน้านะครับถ้าติดเครื่องมันจะมี Daylight ตรงนี้นะ เป็นสว่างตอนกลางวันนะครับผมนะฮะ ล้อแม็กนี่เป็นของตัว All New ตัวใหม่เลยนะ พอใส่เข้าไปแล้วนี่ลงตัวมากๆนะครับ คันนี้รถคือบอดี้เดิมเลยนะครับไม่มีชนหนักนะครับผม ให้ดูสีก่อนนะ คันนี้ จะเป็นสีหายากด้วยนะ สีนี้เรียกว่าสี Sky Blue นะครับผมจะเป็นเทาเหลือบฟ้านะ Sky Blue สีหายากนะสีสวยมากเลยคันนี้ ให้ดูรอบคันก่อน คันนี้ไม่มีชนหนักนะครับผมโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีชนเข้าเชสซีอะไรพวกนี้คือ ผมรับประกันให้เลยนะคันนี้สวยมากๆนะครับผม คันนี้เจ้าของเก่าก็ ซื้อประกันชั้น2บวกไว้ด้วยนะมีประกัน2บวกมาด้วยนะครับผมคันนี้พรบภาษีมีให้นะครับมีให้ครบเลยภาษีหมด นี่ครับ2 มีนา 2569นะครับผมนะครับ โอเคเรามาดู มาเริ่มจาก ภายในรถกันก่อนเลยคันนี้ มีกุญแจรีโมทมาให้นะฮะ พอกดปุ๊บนะ กระจกมองข้างจะกางออกเองอัตโนมัติกดผิดอีกแล้วนี่ฮะ กดปลดล็อกนะครับ ภายในสวยสะอาดนะ ภายในคือแบบไม่มีกลิ่นเหม็นอับเลยนะครับผมจอดตากฝนอะไรพวกนี้ขับตากฝนได้เลยนะครับ น้ำฝนไม่มีเข้านะครับคันนี้ คอนโซลสวยๆไม่มีแตกหักนะใส่จอ Android มาให้เรียบร้อยนะครับมีกล้องหลังด้วยนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปมีกล้องหลังอยู่แล้วแล้วก็เขาเปลี่ยนเป็นจอ Android นะ เนี่ยอันนี้คือ ยังไม่ทันได้ลอกไอตัวนี้ออกเลยนะ ติดไว้ดีกว่าจะได้ใหม่ๆนะครับผม นะเบาะเดิมๆสวยๆนะ เบาะเดิมๆตึงๆนะครับผมเนี่ยฮะ เบาะเดิมๆสวยๆตึงๆ นี่นะครับ แล้วก็ข้างหลังเขาใส่เป็นเบาะ VIP มามีพนักพิงให้ด้วยนะ นี่นะครับ เวลานั่งจะได้แบบสบายๆนะครับผม มีเบาะ VIP พร้อมพนักพิงนะครับผม ส่วนเพดานก็สวยสะอาดเลยนะ คันนี้ไม่มีเจิมมานะคันนี้ไม่มีเจิม ครับ โอเค มาสตาร์ทเครื่องยนต์เลยดีกว่า นี่นะ จริงๆมี ชุดสำรองอีกชุดหนึ่งด้วยนะนี่คันนี้มีตัวล็อกเบรกล็อกไอกันขโมยข้างล่างมาด้วยนะครับผม นะ คันนี้ก็เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายปกติเลยนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องฟิตแบตดีนะครับผมนะฮะ แอร์เย็นนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องให้ดูนะจริงๆคันนี้ผมเข้าไปตรวจควันดำตรวจโครงสร้างที่สำนักงานขนส่งให้แล้วเรียบร้อยนะ ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ที่เบิ้ลไป เกือบจะ 4,000 รอบนะ นี่มีควันจางๆนะครับโอ้โหอันนี้รถเครื่องฟิตนะครับผม มาอยู่ที่ 214,000 นะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบปกติเลยนะไม่มีอาการสะดุดเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ มา อันนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะมาถึงผมก็ถ่ายให้ดูแบบนี้ไปเลยนะครับผมเครื่องยนต์แห้งๆนะเครื่องยนต์ไม่เยิ้มนะครับพี่ นะ แต่เครื่องปกติของ Isuzu เนี่ยถ้าสมบูรณ์มันจะมีไอออกนิดหน่อยนะฮะ เห็นไหมครับ มันจะมีฉุยๆนะครับผม ถ้าเครื่องร้อนๆ Isuzu มันจะมีไอฉุยๆออกมานะแต่ว่าไม่เยอะนะครับผมต้องดูดีๆ คันนี้ นะครับพวกฝาประเก็นต่างๆคือแห้งๆนะครับแห้งๆ นะฮะดูได้เลย แห้งๆเลยเป็นเครื่องยนต์ยูโรโฟแล้วนะครับผม เป็นยูโรโฟแล้วคันนี้เรื่องความร้อนไม่มีปัญหานะขับรถติดๆความร้อน ปกติเลยครับเครื่องไม่ heat นะครับผมแต่ผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับผม คันนี้คือ นะครับฝากระโปรงน็อตไม่ขยับนะฝากระโปรงเดิมเลยนะครับ แต่แก้มเนี่ยฝั่งแก้มมีร่องรอยการถอดทำสีมานะ คันนี้เขาเคยเก็บสีแก้มฝั่งนี้มานะครับผม แต่ก็ทำออกมาสีโอเคนะเนี่ยฮะ สีสเปคโรงงานเลยนะครับผม นะ แต่ว่าไม่มีชนเข้าข้างในแน่นอนผม ดูแบบละเอียดและมุดเข้าไปดูได้เลยนะครับ รอยประกบรอยเชื่อมอะไรต่างๆคือเดิมโรงงานนะครับผมเนี่ยฮะ รอยเชื่อมขาพวกนี้คือเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆนะครับปั๊ม LH นะครับ ดูหมุดแผ่นเพจไม่เคยตอกใหม่นะแผ่นเพจเดิมนะครับผมคือไม่เข้าโครงสร้างหลักนะครับพี่ นะคานหน้าเดิมๆคานหน้าเดิมๆหม้อน้ำเดิมๆนะครับหม้อน้ำแท้ Isuzu นะครับผม คานข้างล่างนะครับดูได้เลย เนี่ยรถไม่มีชนหน้ามาเลยนะคันนี้รถสวยเลย แต่เครื่องยนต์มันจะฝุ่นเยอะหน่อยนะผมไม่ได้ล้างให้เลยก็คือได้มายังไงถ่ายให้ดูแบบว่าสภาพใช้งานจริงๆนะครับพี่ นะครับน็อตไม่ถอดนะครับ น็อตไม่ขยับ นะฮะแก้มฝั่งนี้คือไม่เคยทำสีมาก่อนนะ อันนี้คือแท้ๆนะเดิมๆนะครับ ปั๊มอะไรต่างๆคือครบนะดูตำหนิรอยปั๊มรอยต่างๆนะรอยเชื่อมประกบพวกนี้คือเดิมโรงงานนะครับ มองเข้าไปด้านในได้เลยนะ ดูรูกลมๆนะครับผมรูกลมๆ นะครับ ดูขาอะไรพวกนี้ครับปั๊ม LH ต่างๆคือ เดิมจัดนะครับพี่คันนี้ ครับฝากระโปรงนะครับ ดูได้เลยนะครับ เดิมจัด รถไม่มีชนหน้ามานะครับ โอเคเราไปดูในส่วนอื่น เมื่อกี้ภายในให้ดูแล้วเนาะก็เดี๋ยวผม ดึงให้ดูพวกเม็ดสปอตพวกนี้นะ พวกวันนี้แดด แรงมาก นี่นะครับ เห็นไหมครับ เม็ดสปอตคือเดิมๆนะเดิมๆจากโรงงานนะครับผม ครับรอยประกบรอยอะไรต่างๆเดิมโรงงานครบทุกจุดนะครับ ประตูไม่เคยถอดนะนี่ฮะน็อตเดิม ไม่มีรอยไขออกเลย ดูครับ ถ้ารถ เคยโดนชนข้างๆมาเนี่ย พวกนี้เขาต้อง ซ่อมใหม่หมดนะ เขาต้องเลาะออก อันนี้คือรอยเดิมนะครับผม รอยเดิม นะครับ เดิมๆสวยๆนะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำ ไม่เคยจมน้ำนะครับผม นะครับ ประตูไม่เคยถอดนะครับ ครับ มาร์กเดิมอะไรอยู่ครบเลยนะครับผม นี่ครับ แก้มดูน็อตแก้มเห็นไหมครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ นะฮะ น็อตไม่ขยับ กระบะท้ายก็สวยๆนะครับพี่ บางๆนะ เคาะดูได้เลย บางๆเลยครับ บางๆ เนี่ยฮะ ท้ายสวยมากๆ นี่ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะ ตัวท็อป Z VGS Turbo นะครับผม นะฮะ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ กันชนซ้ายขวานะ เท่ากันเป๊ะนะครับผม แต่ข้างหลังก็จะมีตำหนิอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเป็นรอยข่วนนะครับ รอยข่วนตรงนี้นะ มองไกลๆก็มองไม่เห็นนะ ถ้าเน้นดูจะเห็นนะครับผม นะ สีเดิมนะครับ สีเดิม สี Sky Blue นะครับ เนี่ยฮะ รอยประกบรอยเชื่อมต่างๆ สวยเดิมนะครับ นะฮะ อันนี้คือเดิมโรงงาน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนัก ให้ดูข้างล่าง ข้างล่างกระบะไม่ผุนะครับผม กระบะไม่ผุ รอนกระบะสวยๆนะ หลังคาก็สวยๆนะครับ ไม่บุบไม่เบี้ยวนะ รอนหลังคาก็สวยๆ นี่ยังไม่ได้ล้างเลยนะเนี่ย ผมขับมานี่ก็ถ่ายให้ดู เอาสภาพที่แบบเขาใช้งานเลยดีกว่า ข้างล่างเห็นไหมครับ มาพร้อมยางอะไหล่นะครับผม มียางอะไหล่มาให้พร้อมเลย ข้างล่างสวยๆนะ ไม่ผุเลยนะครับผม ข้างล่างคือสวยๆ รถคันนี้ใช้งานจังหวัดกรุงเทพอย่างเดียวเลย ไม่เคยย้ายจังหวัดไปไหนนะครับคันนี้ เคาะดูได้เลย สีบาง เสียงใสปิ๊งนะครับ แต่คันนี้ เจ้าของเดิมแจ้งมาว่าเคยแบบว่า เก็บสีรอบนอกมาเฉยๆ แบบพ่นมาบางๆนะ เพื่อความสวยงาม ไม่ได้เก็บเพราะว่าโดนอุบัติเหตุหนักนะครับ มาดูนะครับตรงนี้ นี่นะครับ รอยสปอต รอยอาร์คต่างๆ คืออยู่ครบถ้วนนะครับ ครบถ้วนจริงๆนะฮะ มาดูฝั่งแคปกันบ้าง <coughs> แน่นมาก เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ นี่ฮะ รอย เม็ดสปอต จากโรงงานนะครับผมดูตรงกลางด้วยนะรอยประกบต้องสวยๆแบบนี้นะ รอยเดิมแท้นะครับผม นี่ครับ โอเค มาดูซิว่าโอ้คันนี้เอกสารจัดเต็มนะผมบอกไว้ก่อนคันนี้จัดเต็มเลย นะฮะพวก นี้เล่มทะเบียนนะชื่อบุคคลเลยนะครับผม ถ่ายไม่ได้เดี๋ยวโดนช่องเขาแบน นะครับ ก็คือ เป็นรถ ชื่อบุคคลตอนนี้ผม โอนออกให้เป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้วเพราะว่า เจ้าของเก่าเขาจะได้ <laughs> ปลอดภัยนะเขาจะได้ไม่โดนใบสั่ง พวกค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆผมเคลียร์ให้หมดแล้วครับนี่ครับมีกุญแจพวงหลักอันนี้กุญแจสำรองนะกุญแจสำรองยังไม่เคยใช้เลยนะครับผม มี กรมธรรม์ของพรบแล้วก็ของประกันชั้น2บวกนี่ครับอยู่ตรงนี้2ใบนี้เลย นะครับ book service อะไรต่างๆคือครบถ้วนทุกอย่างนะครับ นี่ฮะโอ้โหใหม่มากนะ นะครับ book service เปิดออกมา ครับดูสิครับเนี่ย เอกสารครบมากนะดูมีคู่มือกันสนิมนะครับคู่มือพ่นกันสนิมจากโรงงานนะเนี่ยโคยูฮะเนี่ย อีซูซุ book โอ้โห ครบแบบครบมากๆนะครับอย่างก็ออกป้ายแดงมาครบชุดแบบนี้เลยนะครับผม นะครับ ก็ คันนี้ ยางจะเป็น Bridgestone นะครับยาง Bridgestone ปีเท่าไหร่เนี่ย Bridgestone ปีอะไรวะ อ๋อปี22เป็น Bridgestone ปี22นะครับผม ล้อแม็กได้ตัวล้อแม็กปี2019มาด้วยนะ ใส่กับรถคันนี้แล้วแบบลงตัวมากเลยนะครับผม มาดูช่วงล่างกันนะ ช่วงล่างคือสภาพใช้งานอีกแล้วนะครับผมคันนี้ไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรมาให้นะ ขับมาก็คือจอดถ่ายให้เลยนะครับผม ช่วงล่างสวยๆนะไม่มีการ บิดเบี้ยวหรือว่ามีการ ดัดตัดเชื่อมใหม่อะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับผมคือเดิมโรงงานนะครับ รถมันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับผม แต่คันนี้ก็อย่างที่บอกเจ้าของเก่าเขาเคยแจ้งมาว่าเคยแบบพ่นสีรอบนอกมาเฉยๆพ่นบางๆนะครับผม เพื่อความสวยงามแล้วก็กลบพวกริ้วรอยต่างๆนะครับ มีตรงไหนอีกครับ <laughs> พวกกระจกอะไรพวกนี้ก็คือ Isuzu แท้นะครับ ทั้งคันเลยนะครับผม ดูพวกนี้ครับ ข้างบนก็คือไม่มีร่องรอยสนิมปูดอะไรนะ ฮะ สันกระจกคือสวยๆเลยนะครับผม คันนี้คือพร้อมใช้งานนะ ผมทดลองขับไปนู่นไปนี่มาสักระยะหนึ่งละ ก็คือการใช้งานไม่มีปัญหานะครับผม ขับทางไกลได้ปกตินะครับ รถติดๆในกรุงเทพนี่ผมรถติดเป็นชั่วโมงก็คือความร้อนไม่ขึ้นเลยนะ ความร้อนคือปกติเลยเครื่องไม่ฮีทนะครับผม ประหยัดน้ำมันด้วยนะ เรื่องการเข้าเกียร์อะไรต่างๆ ช่วงล่างคลัตช์อะไรพวกนี้ก็โอเคเลยนะ ช่วงล่างโอเคเลยครับ เข้าเกียร์ง่ายปกตินะครับพี่ ป้ายกรุงเทพแท้ๆตั้งแต่ป้ายแดงไม่ได้เปลี่ยนจังหวัดไปไหน นะครับ ผมก็สำหรับพี่คนไหนที่สนใจรถกระบะคันนี้นะ จะเอาไว้ ใช้งานนะครับ เอาไว้ทำงาน เอาไว้ขับเป็นรถอเนกประสงค์ก็ได้นะครับผมคันนี้ผมขอเปิดราคาอยู่ที่ 259,000 นะ 259 นะครับผม 259,000 เท่านั้นเอง ปี 2014 ตัวท็อปด้วยนะ BGS Turbo ตัวนี้ปีเป็นตัว Hi-Lander นะครับผม สี Sky Blue นะครับ สีหายาก นะครับ แม็กก็สวยนะ 259 นะครับพี่พรบภาษีครบทุกอย่างมีประกัน2บวกติดมาจากเจ้าของเดิม แต่ว่ามันก็ใกล้หมดแล้วแหละหมด ปลายมกราปีหน้า นะครับผม สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยเบอร์ 0625564499 นะครับ 0625564499 นะครับพี่แอดไลน์มาเบอร์ผมก็ได้นะครับพี่คนไหนต้องการใช้ ป้ายเดิมจังหวัดกรุงเทพ ก็ติดต่อมาหาผมได้นะ ผมพาไปโอนได้นะครับผมหรือถ้าไม่สะดวกมาก็ได้นะ ผมโอนให้ได้ แต่ถ้าพี่คนไหนอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมา ผมก็มีบริการขับส่งให้เหมือนกันนะครับผม ติดต่อมาก่อนนะครับ มีอะไรก็คุยกันก่อนได้นะครับพี่ นะ คันนี้เรื่องเอกสารอะไรต่างๆก็คือ ครบถ้วนทุกอย่างนะครับครบถ้วนทุกอย่างไม่มีอะไรติดค้าง ค่าปรับอะไรพวกนี้คือไม่มีติดค้างนะครับผมเคลียร์ให้แบบสะอาดสะอาดแล้วนะ ครับผม สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ 0625564499 ครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับ ครับก็ถ่ายรีวิวไปคร่าวๆแล้วเนาะ ก็ เดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันนะครับกลับบ้านกัน โอเคเลยครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายปกตินะ เลขไมล์อยู่ที่ 214,000 นะครับ จอ Android คันนี้เป็น Android Auto ด้วยนะ ถ้าเราเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์มันจะเชื่อมอัตโนมัติ นะ sync แผนที่ sync Google Map ให้เลยนะครับผม โอเค อันนี้ไฟรัดเข็มขัดนะ เดี๋ยวผมรัดก่อน นะครับ คันนี้ก็ รถบ้านแท้ๆนะ ใช้งานอยู่ในกรุงเทพนะครับผม ไม่เคยขับไปลุยที่ไหนนะครับ ไปออกตัวดีกว่า ผมออกตัวเกียร์2นะ คลัตช์ก็ปกติดีนะ คลัตช์ปกติเลย นะครับผม ออกตัวไม่สะดุดนะครับ การเลี้ยวแรงต่างก็คือปกตินะครับ พวงมาลัยกระชับ นะ ช่วงล่างทางขรุขระไม่ดังนะ ช่วงล่างไม่มีดังเอดอาร์นะ ถ้าเป็นทางขรุขระ นะครับ แต่ว่ามีอะไรที่ต้องเก็บอีกให้มันเนียบๆหรอ ก็จะมี ฟิล์มกรองแสงนะฟิล์มมันเริ่มเสื่อมแล้วเห็นไหมครับ มันเป็นดวงๆนะครับ ตรงเนี้ย นะ ฟิล์มก็คือเขาติดมาตั้งแต่ป้ายแดงแล้ว นะครับ แต่ก็ ยังพอกันแดดได้อยู่นะ กันแดดกันแสงได้อยู่ แต่คุณภาพมันเริ่มเสื่อมแล้วครับพี่เนาะ แต่ก็ยังใช้ได้อีกระยะหนึ่งนะ ใช้ได้อีกยาวๆ ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ อันนี้ผมก็ขายตามสภาพที่ ได้รับมานะครับผม การขับขี่ปกติเลยพี่ คันนี้แอร์เย็นไวอยู่นะ ครับ การออกตัวเร่งแซงอะไรต่างๆคือปกติเลยนะครับ พี่คนไหน ที่แบบว่า ต้องการแบบว่า ขับรถเร็วๆออกตัวซิ่งๆก็เอาไป remap เพิ่มได้นะ Isuzu เนี่ยถ้าเป็น remap แล้วรถมันจะแรงขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยแหละ โอเคนะครับผมการขับขี่ปกติเหยียบไปปุ๊บ ประตูจะล็อกอัตโนมัตินะครับผม นี่นะครับ เครื่องยนต์ก็คือ เดินนิ่งๆปกติเลยนะครับผม การต่อเกียร์อะไรต่างๆไม่มีสะดุดนะครับ เกียร์เข้า smooth นะ โอเคครับพี่ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับผมมีคำถามเพิ่มเติมอะไรตรงไหนก็ ติดต่อหาผมได้เลยนะเบอร์ 062 556 4499 นะครับแอดไลน์มาก็ได้นะครับผมขอบคุณมากๆครับ นี้นะครับมาปิดไฟแนนซ์ให้ลูกค้านะครับผมที่เมืองไทยแคปิตอลนะครับ รับซื้อรถเข้ามา1คัน นี่นะครับโอ้โหวันนี้คนเยอะมากนะครับ มาต่อคิวเข้ารับการตรวจสภาพนะครับที่สำนักงานขนส่งทางบกจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับผม นี่เป็นขนส่งใหญ่กรุงเทพเลยนะครับพี่โอ้โหดูดิรถเยอะสุดๆนะครับผม ต่อคิวกัน นะนี่ขนาดรถติดๆนะครับรถติดๆความร้อนคือไม่มีปัญหาแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับผม ไม่มีปัญหาครับพี่ คอนโซลกดเด้งปกตินะครับ โอเค ตรวจสภาพนะครับผม อันนี้นะครับก็มาตรวจสภาพที่สำนักงานขนส่งนะครับผม นะครับชั่งน้ำหนักอะไรตรวจ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับผมก็ มาทำการโอนออกให้เรียบร้อยหมดแล้วนะ นี่นะครับ เป็นรถ จังหวัดกรุงเทพเดิมๆนะตั้งแต่ป้ายแดงเลยไม่เคยย้ายจังหวัดไปไหนนะครับพี่ ตอนนี้ก็โอนชำระค่าอะไรต่างๆให้ เรียบร้อยหมดละนะ นี่นะครับก็ เอามาขับข้างนอกนะผมก็อยู่เส้นวิภาวดี การขับขี่ก็คือไม่มีปัญหานะครับพี่แอร์เย็นแอร์เย็นสู้แดดปกตินะ มาอยู่ที่213,000นะครับผม ศูนย์ก็ใช้ได้นะศูนย์ตรงขับปล่อยมือนะครับผม เรื่อง เครื่องยนต์ ความร้อนปกติอยู่ในระดับปกติ เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบปกตินะครับ เกียร์เข้าง่ายปกติคลัตช์ปกติเลยครับผม ช่วงล่างก็ดีนะครับช่วงล่างดี นะภายในสวยสะอาดนะเบาะเดิมๆนะครับผมเบาะเดิม การเร่งแซง อะไรพวกนี้คือปกติเลยนะครับผม นะประหยัดน้ำมันนะคันนี้ผมเติมไป500เนี่ยขับมานาน ตั้งนานยังไม่ลดสักขีดเลยนะ โอเคนี่อันนี้ผมกำลังจะไปที่ขนส่งจตุจักรนะครับผม ส่วนขนส่งใหญ่เลยจะไปโอนออกให้นะครับเพราะว่าผมซื้อรถบ้านเจ้าของเดิมมาเขาอยากให้ผมโอนออกให้นะเพราะว่า ก็จะได้เขาจะได้สบายใจนะแบบถ้ามีใบสั่งอะไรมาจะได้ ไม่ตามถึงเจ้าของคนที่ผมซื้อมานะครับผม โอเคเดี๋ยวผมดำเนินการอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะ ครับผมครับภายในเขาก็ใส่นี่เป็นจอ Android มานี่มีแผนที่ให้ด้วยนะ จอ Android นะครับผม เนี่ย สติกเกอร์ยังไม่ลอกเลยนะครับเนี่ยของใหม่นะ โอเคครับพี่แล้วเจอกันครับผม